ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราก็ลงพื้นที่จริงกันนะครับหลังจากที่ออกคลิปอยู่ที่ร้านแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชกันเป็นหลักเลยนะครับวัชพืชในนาข้าววันนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหนึ่งนะครับก็มีข้าวนาปรังอยู่ในพื้นที่ของมหาสารคามกาฬสินธุ์ตรงนี้นะครับก็เลยวันนี้พาเกษตรกรมาดูเกี่ยวกับการฉีดบำรุงในข้าวนาปรังนะครับในข้าวนาปรังนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของอาจารย์ขวัญชัยนะครับในพื้นที่ 23 กว่าไร่นะครับนะก็วันนี้เป็นการปลูกข้าวไก่ทองคำ89หลังจากที่มีการใส่ปุ๋ยแล้วฉีดบำรุงคุมวัชพืชมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ระยะตอนนี้ข้าวกำลังเริ่มที่จะตั้งท้องนะกำลังจะตั้งท้องหรือว่าอีสานบ้านเราเนี่ยเรียกว่าข้าวมานนะข้าวมานก็เลยในระยะมานเล็กเหล็กในหรือว่าเหล็กซีมานิดหนึ่งนะกำลังเริ่มตั้งท้องเราหว่านปุ๋ยรับท้องตราแมวเงินนะครับ15 5 25 บวกกับไทยแคปแฮปปี้เดย์ไปแล้วนะครับหลังจากหว่านไปได้ประมาณ5วันนะครับเกือบ 5-6 วันนะเราก็วันนี้มีภารกิจมาฉีดบำรุงท้องนะอย่างที่ผมบอกว่าการทำข้าวนาปรังนะในหนึ่งฤดูกาลที่ไม่ควรพลาดในการฉีดบำรุงเลยคือมีอยู่2ระยะด้วยกันคือระยะข้าวตั้งท้อง หรือระยะข้าวมานนะครับในอีสานที่เรียกว่าข้าวมานกันส่วนรอบที่2ก็ฉีดหลังจากข้าวสลัดเกสรเป็นแป้งเป็นน้ำนมนะครับยังไงใน1รอบขอให้ฉีดได้2รอบนี้นะครับเรื่องของผลผลิตเรื่องของน้ำหนักก็จะได้มากขึ้นนะครับทีนี้ระยะที่เหมาะสมที่จำเป็นต้องฉีดสูงสุดเลยคือระยะข้าวตั้งท้องหรือข้าวมานนะครับในระยะนี้ทำไมผมรณรงค์ให้ฉีดเป็นอย่างยิ่งเลยนะสำคัญมากๆเพราะเป็นระยะที่เราจะต้องบำรุงเต็มที่ที่จะเอารวงข้าวเอาเมล็ดข้าวเอาน้ำนมแล้วในระยะนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับในทุกฤดูกาลเลยให้ผสมยาฆ่ากำป้องกันกำจัดหนอนกอข้าวหนอนม้วนใบแล้วก็เชื้อราชนิดต่างๆซึ่งในระยะนี้ทำไมผมให้ผสมทั้งยาบำรุงเชื้อราแล้วก็หนอนกอหนอนม้วนใบเพราะในช่วงข้าวออกรวงเราจะไม่แนะนำให้ฉีดยาอะไรถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเพราะนั้นถ้าใครไม่ฉีดนี่กลุ่มของแมงแคงนะครับโดยเฉพาะแมงแคงเนี่ย แล้วก็แมลงกัดกินใบต่างๆนี่มันชอบมาระบาดตอนข้าวกำลังตากเกสรเยอะถ้าเราไม่ฉีดป้องกันนี่ก็จะเป็นเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในระยะข้าวตั้งท้องหรือข้าวมานี่นอกจากฉีดบำรุงแล้วต้องฉีดยาเชื้อราและหนอนกอหนอนม้วนใบไปด้วยเลยนะครับในวันนี้ภารกิจของเราก็คือนะครับเราฉีดซิโก้เคสตรองโกรนะครับซิโก้เคสตรองโกรนะครับหลายท่านที่เป็นแฟนคลับนะครับก็จะรู้จักสินค้าตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับซิโก้เคเนี่ยเป็นตัวยาชุดยาที่ใช้ใน ข้าวระยะตั้งท้องที่ดีสุดๆดีมากๆดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคือในข้าวตั้งท้องนี่โดยเฉพาะข้าวที่อยู่ในระยะของมารเล็กเหล็กในเนี่ยเป็นการกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนทุกชนิดเพื่อการออกเตรียมตัวออกรวงเตรียมตัวการสร้างเมล็ดกันในระยะมารเล็กเหล็กในหรือว่าท้องเล็กกันนะครับในระยะนี้ถ้าเราบำรุงฉีดได้นี่จะดีเอามากๆเลยนะครับซิโก้เคเนี่ยมีหมดเลยนะครับทั้งปุ๋ยน้ำนะครับตัวสะสมแป้งนะครับตัวกระตุ้นนะตัวป้องกันแก้หนาวแก้อะไรใส่หมดเลยอยู่ในชุดของซิโก้เคเพราะฉะนั้นเรื่องของการบำรุงต่างๆนะครับถ้าใช้ชุดซิโก้เคแล้วไม่ต้องใช้ยาตัวอื่นๆอีกเลยแม้กระทั่งจับใบเราก็มีให้ในชุดซิโก้เคสตรองโกรทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของยา ป้องกันกำจัดแมลงในวันนี้นะเราก็ใช้ตัวโปรชัวนะโปรชัวตัวนี้เป็นยาป้องกันกำจัดหนอนกอข้าวนะครับแมงแคงหรือว่าแมงสิงนะครับเป็นชนิดดูดซึมยาเย็นฉีดดอกบานได้แต่จริงๆเราก็ไม่อยากให้ฉีด ในระยะข้าวดอกบานถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับแต่ว่าโปรชัวนี่สามารถฉีดได้ถ้ามีปัญหาเรื่องของแมงแคงนะครับนี่คือโปรชัวยาป้องกันกำจัดหนอนกอนะหนอนกอข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับนี่คือโปรชัว นะครับส่วนตัวที่2ชื่อ 4M Pro นะ 4M Pro ตัวนี้นะครับเป็นยา กำจัดหนอนม้วนใบข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับหนอนม้วนใบข้าวหรือบางคนเรียกว่าหนอนใบขาวกันนะครับตัวนี้นะครับทั้งหนอนใบขาวและหนอนม้วนใบนี่จัดเป็นหนอนผีเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีผีเสื้อมาวางไข่ก่อนถึงจะฟักเป็นตัวหนอนแล้วก็ทำลายต้นข้าวนะครับเพราะฉะนั้นในการฉีดโปรชัวฉีด 4M Pro นี่เราจะต้องผสมยาฆ่าผีเสื้อไปด้วยทุกครั้งเลยนั่นก็คือ ต้าทรินน่านะครับต้าทรินน่านะเป็นยาฆ่าหนอนนะโดนตัวแล้วก็ฆ่าผีเสื้อของหนอนม้วนใบหนอน กอข้าวนะต้องใช้ตัว ต้าทรินน่านี่ไปฆ่าผีเสื้อโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเราไม่ใส่ผีเสื้อเนี่ยเราฆ่าแต่หนอนผีเสื้อก็จะมาวางไข่เรื่อยๆมาวางไข่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในการใช้ 4M Pro แล้วใช้โปรชัวจะต้องบวกตาทินน่าด้วยทุกครั้งเลยนะครับนี่คือสูตรยาที่ใช้ในการบำรุงแมลงแล้วยาเชื้อราอีกตัวหนึ่งที่เราใช้เข้าไปนะครับเปิดขวดไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ก็ต้องใส่เข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่คือชุดที่ใช้ในข้าวระยะตั้งท้องนะครับในภารกิจวันนี้เราจะฉีดด้วยโดรนพ่นยานะครับของนักบินกดนะครับก็ดูแลพื้นที่ทางแถวกาฬสินธุ์สารคามนะครับตลอดเลยก็แปลงของอาจารย์นี่ใช้โดรนอย่างเดียวนะโดรนมาตลอดตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยนะเพราะว่าโดรนเนี่ยก็มีบทบาทในกลุ่มของตลาดนาข้าวเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า1นะทำงานได้เร็ว2ได้ทั่วถึง3ไม่ต้องลุยเข้าไปในแปลง นาข้าวโดยเฉพาะข้าวในระยะตั้งท้องและข้าวหลังจากสลัดเกสรกำลังเป็นแป้งเป็นน้ำนมนี่ถ้าเป็นไปได้เราไม่อยากให้ลุยเข้ามาในแปลงนาแล้วนะครับวันนี้เราก็ใช้โดรนพ่นยาเลยนะครับเดี๋ยวนักบินก็ ทำการผสมยาแล้วก็นักบินก็ได้ทำการฉีดไปบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนการทำงานของนักบินกดกันเลยนะครับว่าจะทำยังไงบ้างลุยเลยนะครับ ครับก็ หลังจากนี้ก็จะยกภารกิจนี้ให้กับโดรนนะก็บรรยากาศโดรนหลายๆท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะครับยาทั้งหมดที่ไม่ว่าจะเป็นซิโก้เคสตรองโกร โปรชัวต้าทีน่าฟอร์เอ็มโปรนะครับผสมกันได้หมดไม่มีการแยกชั้นเลยไม่มีการตกตะกอนใดๆทั้งสิ้นอันนี้เป็นผลพวงมาจากอาวอนกาดยาแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำจับใบในตัวและทำให้เนื้อยาเข้าเนื้อกันได้ดีนะประสิทธิภาพก็จะดีมากๆเลยนี่ก็คือ ชุดยาบำรุงในข้าวระยะตั้งท้องนะครับนี่เราฉีดรอบนี้เสร็จแล้วรอบถัดไปนะเราก็จะไปฉีดตอนข้าวสลัดเกสรหรือตอนเป็นน้ำนมเป็นแป้งกันนะครับอันนี้ก็เราจะมาออกคลิปให้ดูเดี๋ยวยกภารกิจให้กับโดรนเลยนะครับนี่มาดูกันเลยนะครับตอนนี้
Just think it through. Just think it through.
แล้วท่านนกอ่านท่านโดรนนะ